สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของ Mission to the Moon นะครับรายการนี้ชื่อว่า Back on Track นะครับที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมถึงอยากทำรายการนี้นะฮะคือช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะประสบเหตุคล้ายๆผมก็คือว่ามันเกิดความไม่แน่นอนและความวุ่นวายหลายเรื่องนะครับเรื่องของธุรกิจสภาพทางเศรษฐกิจเอ่ยต่างๆนานานะครับประกอบกับเราต้องหยุดอยู่บ้านนะฮะทำงานจากที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยวิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปนะฮะช่วงนั้นนี่ผมต้องยอมรับว่าเครียดมากนะครับแล้วก็บริหารจัดการชีวิตได้ค่อนข้างแย่เวลาเครียดอ่ะช่วงนั้นน่ะจะกินโดยโดยไม่รู้ตัวนะครับก็น้ำหนักค่อยๆขึ้นมาทีละนิดจนกระทั่งน้ำหนักเนี่ยเรียกว่าพีคสุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าจุดห้า นี่คือที่เพิ่งชั่งเมื่อเช้าเลยนะนี่คือหนักที่สุดในชีวิตแล้วก็ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนี่ยตอนนี้ผมหนักกว่าเมื่อปีที่แล้วในเวลาเดียวกันนี้เนี่ยนะครับที่ทำ Super Productive Show เนี่ยถึงสิบกิโลเลยนะฮะคือหนักกว่าเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าเออต้องต้องจัดการตัวเองนะแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มต้นเหมือนกับกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องนะฮะในการใช้ชีวิตในการมีนิสัยที่ดีเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการลดน้ำหนักนะครับนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่โชว์ลดน้ำหนักนะฮะแต่ว่าผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ back on track ในการวิธีคิดเรื่องของการทำงานด้วยนะเพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่ต้องใช้คำว่าโลกใหม่ก็ว่าได้นะครับของสิ่งที่หลังจากโควิดจบไปเนี่ยหลายๆอย่างก็คงจะเปลี่ยนไปนะครับดังนั้นเนี่ยใน Back on Track เนี่ยก็จะมีส่วนที่พูดถึงเรื่องงาน คงจะเป็นเคสของ Mission to the Moon ซะเป็นหลัก ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า Mission to the Moon เนี่ยเริ่มใช้งานจริงๆเนี่ยนะฮะประมาณเมษาที่แล้ว ปีแรกก็ถือว่าทำยอดขายได้ไม่เลวนะฮะมันได้ยอดขายมันสักสิบล้านสิบเอ็ดล้าน ผมก็คิดว่าปีต่อไปเนี่ยเราอยากจะโตแบบก้าวกระโดดเลยจะสเกลไปถึงระดับร้อยล้านให้ได้ เพราะฉะนั้นใน หก เดือนนี้เนี่ย Back on Track ก็จะเล่าถึงเรื่องของการพยายามที่จะนำธุรกิจเพื่อที่จะผ่านไม่ใช่แค่ผ่านโควิดไปแต่ผมเชื่อว่าจะเป็นรากฐานของการพาธุรกิจให้มันเติบโตขึ้นไปหลาย ๆ เท่าด้วยนะครับเราจะเอาเคสของ Mission to the Moon เองนี่แหละเป็นเป็นเคสที่เล่าให้ฟังนะครับเคสของศรีจันทร์ก็ก็มีสนุกเหมือนกันนะฮะถ้าอันไหนเล่าได้จะเล่าทางศรีจันทร์ปีหน้าจะความลับเยอะนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มันก็มี Back on Track เรื่องของนิสัยอื่นๆที่ผมจะสอดแทรกเข้าไปด้วยนะครับเช่นเรื่องของการอ่านนะครับเรื่องของการเขียนนะฮะเราจะทำรายการนี้กันประมาณหกเดือนนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะเขียนหนังสือเล่มใหม่ก็คือหนังสือเล่มที่สิบเอ็ดปัจจุบันนี้ผมมีหนังสือมาเก้าเล่มเล่มที่สิบกำลังจะเสร็จแล้วนะครับกำลังจะปิดต้นฉบับแล้วแต่ว่าเล่มที่สิบเอ็ดเนี่ยยังไม่ได้เริ่มนะฮะยังไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็จะมาเริ่มต้นพร้อมๆกับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเราจะ back on track กันยังไงหกเดือนต่อจากนี้นะฮะเป้าหมายคือลดน้ำหนักให้ได้สิบห้ากิโลจะเอาซิกแพคที่เคยมีเนี่ยกลับมาให้ได้นะฮะตอนนี้นี่ไม่มีหาไม่เจอแล้วนะสิบห้ากิโลในหกเดือนนะครับจะพยายามปูรากฐานของ Mission to the Moon ให้เห็นในรายการเนี่ยว่ามันจะเป็นบริษัทที่โตสเกลสิบเท่าได้ยังไงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยจะเขียนหนังสือด้วยหนึ่งเล่มนะในหกเดือนนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวอื่นอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับแรงบันดาลใจที่เกี่ยวข้องกับพลังในการใช้ชีวิตผมจะไม่ได้พูดประเด็นเรื่องของธุรกิจเยอะมากนะแต่ว่าอยากจะพูดเรื่องของ พลังใจซะมากกว่านะครับว่าเราจะมีพลังใจในการต่อสู้กับเรื่องราวที่ค่อนข้างจะยากในช่วงเวลาแบบนี้ได้ยังไงนะครับก็พบกับ Back on Track นะครับเป็น Vlog นะฮะตอนแรกเนี่ยคือพุธที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับหลังจากนั้นเราจะมาเจอกันประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับก็จะมีการบันทึกชีวิตของผมแล้วก็เล่าเรื่องไปนะครับทีมงานน้องๆแล้วก็จะติดตามผมไปว่าวันนี้ทำอะไรบ้างแล้วมีแง่คิดอะไรบ้างนะครับพบกัน สิบสี่ ตุลานะครับ ขอบคุณครับ